เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ มันฝรั่งแท่งรสเฟรนชิลลี่ตราก๊อบกอบฟริต โซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับพบกันเหมือนเช่นเคยครับวันนี้เสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2556 ครับ
ไปดูความคืบหน้ากรณีเหตุการณ์เมื่อเย็นบ่ายวันพฤหัสนะฮะ หลังจากที่มีการ เกิดจราจรย่อยๆใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิวิทยาเขตหันตราที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีผู้บาดเจ็บ4ราย จุดเริ่มต้นอย่างที่ทราบกันนะฮะว่ามีน้องคนหนึ่งเป็นน้องใหม่ของวิทยาเขตหันตรา ไม่ยอมเข้าร่วมกิจกรรมรับน้องกับรุ่นพี่ และคงจะ มีอะไรยังไงกันแหละ ฝ่ายเด็กใหม่คนนี้ก็ได้โทรศัพท์ไปตามพี่ๆจากกรุงเทพ ขึ้นแท็กซี่คันหนึ่งปิกอัพคันหนึ่ง พอไปถึงเนี่ยนะฮะรุ่นพี่10คนนี้ประมาณ10คนนะฮะบุกเข้าไปในวิทยาเขตหันตรา ราชมงคลสุวรรณภูมิ พอบุกเข้าไปปุ๊บแน่นอนเข้าไปในสถาบันในขณะที่ในสถาบันมีนักศึกษามากกว่า หลังจากบุกเข้าไปก็เลยเกิดการจราจรจากอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นความชุลมุนเกิดขึ้นอย่างภาพที่ปรากฏ ทั้งหมดนี้มีผู้บาดเจ็บอยู่4คนนะฮะ และเมื่อได้นำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้ในหลายสื่อรวมถึงในเรื่องเล่าเช้านี้ว่า เด็กจำนวนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ที่มาจากราชมงคลเทคโนโลยีกรุงเทพหรือเทคนิคกรุงเทพนั้น ล่าสุดได้รับคำยืนยันนะครับจากทางด้านของสถาบันก็คือ ราชมณฑลกรุงเทพหรือเทคนิคกรุงเทพนะฮะว่า ไม่มีนักศึกษาเทคนิคกรุงเทพเข้าไปร่วมในเหตุการณ์นี้แต่ประการใด โดยที่สถาบันเนี่ยมีหนังสือมายืนยันกับผมและรายการเนี่ยนะฮะว่าได้ประสานไปยังตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งถามกับผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่นักศึกษาของเทคนิคกรุงเทพ หรือไม่ใช่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพแต่ประการใด เพราะฉะนั้น เมื่อวานนี้ก็มากันที่นี่เลยฮะมาจากสโมสรนักศึกษาของเกือบจะทุกคณะในราชมงคลกรุงเทพหรือเทคนิคกรุงเทพ และพวกเขาก็มายืนยันนะครับว่าพี่
อืม
พวกผมไม่มีเรื่องมา4 ปีแล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นพยายามจะรักษาคุณงามความดี ไม่มีเรื่องมีราว ก็เข้าใจกันตามนั้น แล้วก็ขออภัยน้องๆด้วยนะฮะเมื่อตรวจสอบแล้วยืนยันว่าไม่มีเทคนิคกรุงเทพก็เป็นนั้นว่าไม่มีเทคนิคกรุงเทพ แล้วก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะฮะหลังจากข่าวในเบื้องต้นตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่าเป็นเทคนิคกรุงเทพซึ่งปรากฏว่าไม่ใช่
ครับ
เข้าใจว่าเป็นกรณีที่นักศึกษาที่ถูกจับกุมและตำรวจ ปรับคนละ500เนี่ยนะฮะ
อืม
เด็กที่มาจากกรุงเทพ อาจจะบอกว่าเป็นเด็กเทคนิคจากกรุงเทพหรือเปล่า
อาจจะเป็นประโยคแบบนั้น
หรือยังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นว่าน้องๆเขายืนยันเพื่อไม่ให้เสียความรู้สึกต่อกันก็ต้องยืนยันให้ละครับว่าไม่ใช่เด็กเทคนิคกรุงเทพนะฮะ นี่ฮะ ขณะที่เมื่อวานนี้มันมีข่าวลือกันตลอดทั้งวันจนกระทั่งท่านอธิการบดีของราชมงคลสุวรรณภูมิวิทยาเขตหันตรา
อืม
ต้องตัดสินใจประกาศปิดเรียนตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ จะไปเปิดอีกทีเนี่ยพุธหน้าเลยครับคุณประสิทธิ์
25 มิถุนายนนะครับก็เนื่องจากว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี่ยเกิดกระแสข่าวลือแล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นในตัวมหาวิทยาลัยอย่างหนักเลยครับเพราะว่าลักษณะคือส่งต่อกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นพวก Facebook บ้าง LINE บ้างว่ามีกลุ่มนักศึกษาในกรุงเทพหลายสิบคนกำลังจะเหมารถเมล์รถประจำทางหลายคันมุ่งหน้าเตรียมจะมาถล่มนักศึกษาที่นี่ก็เลยเกิดความวุ่นวายนักเรียนก็ตกอกตกใจกันก็เลยทำให้ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์จริยาหาสิทธิพานิชกุลอธิการบดีเนี่ยนะครับสั่งปิดเลยชั่วคราวเปิดอีกทีก็คือ25 มิถุนายนครับ
นี่ฮะปิดเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะครับไปจนถึงโน่นเลยฮะมาเรียนกันอีกทีวันพุธเลยนะฮะเพื่อความสบายใจ
ปิดเลยให้นักเรียนกลับเลย
ท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิยังบอกเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เปิดแถลงข่าว คือปมความขัดแย้งเนี่ยต้องให้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องระหว่างสถาบันไม่ว่าจะสถาบันไหนก็ตามที แต่เป็นกรณีของนักศึกษาปีหนึ่งคนหนึ่งที่เป็นน้องใหม่ ไม่ยอมร่วมกิจกรรมของรุ่นพี่ที่ให้ไปกราบทำความเคารพกับเทวรูปพระพิรุณ
อืม
นะฮะถ้าท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะ ซึ่งเป็นเทพที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิที่หันตราเนี่ยเคารพ โดยรุ่นน้องปีหนึ่งเนี่ยอ้างว่าเคยเรียนเทคนิคประกาศตัวเป็นลูกของเทพพระวิษณุแล้ว ทำให้รุ่นพี่ไม่พอใจ ทำไมถึงไม่กราบเทพพระพิรุณ ก็เลยกลายเป็นเรื่องลุกลามออกไปก็คือ มีการไปตามโทรศัพท์ไปตามรุ่นพี่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะ ประเด็นนี้เนี่ยทางอธิการบอกด้วยเนี่ยนะฮะว่านักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยเกิดชักมีดออกมาแต่มีการห้ามปรามเอาไว้ จนนักศึกษาปีหนึ่งคนนี้เนี่ยโทรไปฟ้องพี่ที่เป็นตัวแทนที่เป็นนักศึกษาที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็เลยยกพวกจะมาช่วยน้องเอาเรื่องกับรุ่นพี่ สุดท้ายเกิดทะเลาะกันแล้วก็กลายเป็นเหตุจราจรย่อยๆล่าสุดเบื้องต้นสั่งพักการเรียนนักศึกษารุ่นน้องปีหนึ่งคนนี้หนึ่งเทอมการศึกษาเป็นอย่างน้อยนะฮะ นี่ฮะ คุณบาสิทธิ์คุณรู้ไหมฮะว่า เทพ คือเทคนิคที่เรียนทางช่าง
ครับ
เขาจะนับถืออย่างช่างเนี่ยพระวิษณุ
อืม
ทางมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิวิทยาเขตหันปราเนี่ยจะเป็นทางด้านการเกษตรซะเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะนับถือ
พระพิรุณ
พระพิรุณ
อืม
โอ้โห
อืม
ไม่น่าเชื่อ อ่ะ เอาละครับลากันไปด้วยภาพสิงคโปร์กำลังเผชิญวิกฤตหมอกควัน หนักมากนะฮะ นี่แหละฮะ เดี๋ยวรอติดตามว่าผลกระทบต่อไปจะเป็นยังไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ